ไม่สุดไม่ยอมกลับบ้านจริงๆนะครับตู้ทึบใบนี้นะครับ เรียกว่าสุดแบบขั้นสุดนะฮะอันนี้โหพี่เข้ามาแบบสายขิงแบบเต็มระบบเลยนะดูไฟสเต็ปแบบเต็มระบบแล้วก็ชุดกรองสแตนเลสนะครับดูครับเนี่ย นี่ดู แล้วก็มีชุดล็อกล่างที่เป็นสแตนเลสด้วยนะดู นี่ มาดูสเต็ปที่พี่เขาเอาไว้ขิงกันหน่อยนะมาดูกันตู้ทึบนะฮะสูง2เมตร 10นะครับแล้วก็เล่นชุดกรองสแตนเลสเลยนะฮะนี่โอ้โห <laughs> ไม่สุดไม่ยอมกลับบ้านนะฮะดู นี่ครับโอ้โหไฟสเต็ปแบบเต็มระบบเลย อันนี้เป็นไฟตืดในตู้นะครับสำหรับเอาไว้ส่องสว่างในตู้หรือว่าเต้นได้นะครับ เวลาเปิดเพลงแดนซ์เพลงอะไรก็จะเต้นแบบตืดตืดตืดอะไรประมาณนี้นะก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับ แล้วก็ประตูนี่ อันนี้ประตูนี่สังเกตดูก็คือจะไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เป็นไม้อัดนะ หรือว่าเป็นพวกมิเนียมทั่วไป อันนี้จะเป็นมิเนียมเหล็กลายมิเนียมลายตีนเป็ดนะฮะนี่ก็ผูกแบบว่าแข็งแรงทนทานเลยหนาๆเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำด้วยนะฮะคือน้ำซึมน้ำอะไรคือมันไม่พองเหมือนไม้อะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าภายในนี่ก็ยังคงสเต็ปที่ใช้งานเป็นไม้ปกตินะฮะก็แข็งแรงทนทานเนี่ยหรือว่าแข็งแรงทนทานตอบโจทย์เลยนะไฟตืดในตู้นะครับไม่ได้มีแค่เปิดสเต็ปตืดอย่างเดียว ก็จะเปิดสเต็ปแบบว่าส่องสว่างแบบนี้ได้ ไฟมันเต็มเพดานเนี่ยคือมันสว่างโล่อยู่แล้ว ขึ้นของตอนกลางคืนนี่คือสบายใจได้เลย อันนี้นะครับจะเป็นไฟสเต็ปแบบเต็มระบบ คือเรารีวิวกันไปหลาย ๆ คลิปนะฮะก็คือจะเล่นผ่านมือถือนะ เล่นผ่านมือถือ control ผ่านมือถือได้เลยนะนี่ก็จัดให้พี่เข้าไป เรียกว่า ไม่สุดไม่ยอมกลับบ้านนะครับ มาดูทรงด้านหน้ากันนะครับ ว่าพี่เขาจัดเป็นทรงแบบไหนนะครับดูกันไป นี่นะมาดูสเต็ปด้านหน้านะฮะพี่เขาจัดเป็นหัวซิ่งนะครับทรงซิ่งนะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆเลยหนึ่งนิ้วสอดคมๆนี่ ประตูก็ไปตามสเต็ปนะครับหนึ่งนิ้วสอดหนึ่งนิ้วกระดิกนิดนึงโอ้โห ฟิตฟิตคมๆนะจัดให้พี่เข้าไปแล้วก็ใบนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าไม่สุดไม่ยอมกลับบ้านพี่เขาจัดเป็นไฟขอบกระบะนะดูนี่ <laughs> ก็คือเล่นระบบไฟเรียกว่าครบวงจรนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดให้พี่เขานะในรถเลยนี่ฮะสามารถปิดเปิดได้ มา เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะครับสเต็ปพี่เขาคือโคตรสุดก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆนะครับถูกใจประทับใจแน่นอนนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนี้ยบๆคมๆแบบนี้เลย อยากได้สเต็ปแบบสุดๆขิงๆอย่างนี้นะจัดมาได้เลยครับนะฮะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ สุดโอ้โหโคตรสุดใบนี้คือโคตรสุดเลย
Bell Bass.